ตอนนี้นะคะเราอยู่ในสวนสัตว์ zoo tycoon ที่พี่เกรซสร้างขึ้นมาเอง แล้วก็อยู่บนเขาด้วยนะคะ บนเขาพี่เกรซสร้างเอ่อมีสัตว์อะไรบ้าง อุ๊ย นี่ไงนกกระจอกเทศปะ เข้าไปดูด้านในก่อน นี่ อุ้ยหูน้องอารมณ์ดี น้องอารมณ์ดีเลย อุ้ยมองหน้ามองหน้า มีอะไรลูก มองหน้านี่ มองหน้า เออ หาเรื่องปะเนี่ย หาเรื่องปะเนี่ย มองหน้า ขาใหญ่มากเลยนะเราอะ ขาใหญ่เลย <laughs> แต่เติมน้ำให้ก่อนนะจ๊ะ น้ำหมดเนาะ น้ำหมด โอเค อุ้ยเติมปุ๊บกินปั๊บ โอ้โห อะไรมันจะน่ารักขนาดนั้นอะ อุ้ยหางกระดิกด้วย อุ้ยนี่นี่ ถ้ากินอย่างเท่ มีสองตัวนะ เหมือนจะใส่ไว้อะ อู้ มีสามตัวแล้ว แสดงว่าน้องออกลูกออกหลานแล้ว อู้ น่ารักมาก ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ข้าวหมด ข้าวหมด เติมให้ เติมข้าวให้ เติมน้ำให้อีก เออ น้ำหมด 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 โอเค อุ้ยมีสามตัวแล้ว นี่ อันนี้คือน่าจะเป็น เติมน้ำต่อ เติมน้ำ แอ่งน้ำไว้ให้นอนเล่น อ่า อุ้ยตัวนี้ท้องแน่เลยทุกคน มันขึ้นว่าครอบครัว นี่คืออะไรอ่ะ อึ เอาเก็บอึก่อน เฮ้ย น้องน่ารักจังเลยอ่ะ เป็นมิตรมาก ดูหางกระดุกกระดิก <laughs>